โดนครับ ครับ โอ้โห เข้า ครับ ครับ ยกครับปั๊บ โอ้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่มาลอง หมวกนะครับลองกล้อง ย้อนแสงอีก นี่นั่งในเรือนะครับ นะครับ กว่าจะได้นะครับหลุดไปสองแล้ว โดนด้วยสายแก้คันนะครับสายแก้คันสีแดง นะครับผม มาทดสอบ โอเคครับผม สายแก้คันสีแดงนะครับผม สุดยอดมากเลยครับ นะครับ